เหนื่อยไหมคะ พี่ไม่มีอะไรลูก หนูไม่มีอะไร วันนี้ยายจะจัดให้จัก 10 ชุดนะคะ วันนี้เอาชุดนี้กลับไป ไปอาบน้ำอีกชุดหนึ่ง เพราะเอาน้องมาเที่ยว เพราะว่าอีกชุดหนึ่งก็จะได้นอนพอดี <laughs> เออ แม่แอน แล้วพ่ออยู่ไหน โอ้ย นู่นนู่นนู่น พ่ออยู่นู่น ดูดู อะไรนะ พ่อไม่มีเหรอ นู่นนู่นไง น้องเพชรชี้อยู่นู่น พี่พลอย พี่กาฟิล พี่กาฟิลอย่าหัวเราะหนูนะ หนูรู้ทุกอย่างแล้วนะ พี่กาฟิลอย่าล้อเลียนหนูนะ ดูนะ รู้แล้วนะ อ้าว นั่นไง นั่นพ่อแม่ เด็กน้อยผู้ลางคนสิบ่ทันได้เข้าใจความรู้สึกเด้ แต่เด็กน้อยสองคนนี้เข้าใจทุกอย่างเลย แปลก เว้าขวัญก็บ่ได้ดินี่ ขวัญพ่อกับแม่บ่ได้ดินี่
จริง เมื่อกี้หน้าสด
อย่าว่าพ่อเด้อ เขาว่ามาบอกยาย อย่าว่าแม่เด้อ เอ้า แม่ ต่อไปเขาสิเว้าหยังกัน เขาต้องไปเว้าลับ <laughs> เด็กน้อยสองคนนี่ อย่าง ฮะ มื้อวานนี่ เพิ่นเฮ็ดอันนั้น เพิ่นเฮ็ดกับข้าวตก นั่งกินข้าวอยู่นำพ่อ เออ เฮ็ดหยังเนาะ เฮ็ด ชามข้าวตกใส่นั่น มานี่เลยบอกว่า เก็บเลย พ่อบอก หนูอิ่มแล้ว <laughs> ประชดว่าหนูอิ่มแล้วนะ เอา รู้ได้ไงเนี่ย ทีนี้ก็ยังไม่อิ่ม พอยายป้อนก็กินอีก
โรงแรมเลยไหมคะ
เว้นโดนๆ ครับ สิพยายามเอานอนจาก น่าจะเอาไปนอนโรงแรม ถ้านอนโรงแรมเขาจะนอนนาน ในห้อง เอ้า อุ้ย ใครล้ม ช่วยหน่อย มาช่วยแม่หน่อย เร็วๆๆๆ แม่ล้ม เร็วๆๆๆ แม่ล้ม เอา แม่ล้มอีกแล้ว โอ้ ทำอะไรดีเนี่ย ทำยังไง ทำไงดีเนี่ย ไปเรียกพี่โต้งมาช่วยเลย ไป เรียกพี่โต้ง พี่โต้งทำงาน ช่วยแม่หน่อย เห็นไหมถ้าเรื่องอย่างเงี้ยเพชรจะเก่ง โอเค เก่งมากลูก